ปัญหานี้คือเดิมเนี่ย10 ปีที่ผ่านมามันแต่งหน้าลำบากมากเลยรำคาญจังเลยเมื่อไหร่รอยนี้มันจะหายไปสักทีเสียเวลาแต่งหน้ามากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะชื่อสุทธิรัตน์นะคะชื่อเล่นชื่อแจนค่ะก็เป็นคนชลบุรีค่ะ มาทำเลเซอร์ที่เนี่ยค่ะก็มีรักษากระไปด้วยค่ะปัญหานี้คือเดิมเนี่ย10 ปีที่ผ่านมามันแต่งหน้าลำบากมากเลยเราต้องคอยหาอะไรล่ะคอนซีลเลอร์หรือ BB ที่จะต้องปกปิดรอยรำคาญจังเลยเมื่อไหร่รอยนี้มันจะหายไปสักทีเสียเวลาแต่งหน้ามากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่า ต้องหาที่สักที่หนึ่งที่จะรักษาเราได้เนี่ยค่ะ คุณหมอจะแนะนำบอกว่าขั้นตอนการรักษาขั้นตอนที่1จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ครั้งที่2 3 4 5 6จะเกิดอะไรขึ้นบ้างหมอจะแนะนำตลอดแล้วมันก็เป็นไปตามที่คุณหมอรักษาผลการรักษามันเป็นไปตามที่เราคาดหวังอะค่ะเราคิดว่ามันจะจบมันก็จบจริงๆ นะคะเพราะว่าเราก็เคยปรึกษารักษาที่อื่นมาก่อนมันไม่จบค่ะก็มาที่นี่จบจริงๆก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ประทับใจการรักษาของที่นี่ค่ะ ถ้าใครที่มีปัญหาระยะยาวนานๆหรือว่าเพิ่งเริ่มเป็นนะคะหรือว่าเป็นมานานแล้วลองมาปรึกษาที่ BSL Clinic ดูได้นะคะเพราะว่า มีการรักษาที่ตอบโจทย์ความแตกต่างของผิวพรรณหรือความแตกต่างของผู้ที่มีปัญหาผิวที่เฉพาะทางแตกต่างกันไปค่ะซึ่งสามารถจะตอบโจทย์เราได้ตรงจุดค่ะ ปัญหาผิวนะคะจบที่ BSL จริงๆค่ะ